สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบางปลายมาครับ พอกับประสงค์ริมโขงครับอิหยังอีกมั้ยพี่น้อง มามาครับมา นี่ครับ จุพี่น้องจุ จุใส่กระเจียว นี่ครับ แจวกับบกขนแน่บกขนแน่นะครับนะน้ำบดจั่วพี่น้อง นี่ครับ เหลือกับสิก่อยนะพี่น้อง ก่อยจักหน่อยลาบจักหน่อย แกะข้าวกันครับ มา นี่ครับเนื้อ ไปตลาดมื้อเช้าพี่น้อง ฮะจะงามบ่งามแล้วเนื้อก็ได้ มีดก็ยังคมกับบ่คมเนาะครับเนาะเออ นี่ครับ จุ ตับผมหั่นแหน่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับเนื้อ เนื้อห่อตับเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใส่เลยอ้าว นี่ อื้อหือ ผมตายบ่เลือก สงสัยบ่ขมครับสะเดา สะเดาหวาน สะเดาบ่เผ็ด ครับเนาะ อืม ตับเพิ่นก็แพงแพง ตับเหลือหน่อยครับ สวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องเด้อ มาสงกรานต์นะครับนะ ขอให้มีความสุข ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เหนื่อยก่อนพี่น้อง ครับ ขอให้มีความสุขนะครับอย่ามีดิบ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามพี่น้องเด้อ